เกมศึกเพื่อนรักมหาสงกรานต์ 2024 สดใสต้อนรับซัมเมอร์นี้ไปกับเพื่อนรักสุดซี้ญดาและมอมอยกทัพลูกสมุนสุดป่วน ความฮาแบบจัดเต็ม จะสนุกสุดเหวี่ยงแค่ไหนไปดูกัน
วิทยา
ดีฮะวันนี้มาพบกับช่อง iiiyadaaa เงี้ยวนะคะ วันนี้นี่มาในธีมอะไรทุกคนสงกรานต์นะคะ วันนี้ญดามาจัดสงกรานต์ในสตูยะอยากหาอะไรสนุกสนานพิเศษต้อนรับซัมเมอร์หน้าร้อนนี้ มันต้องมีความสดใสแล้วก็ความสนุกญดาขอเชิญตะเดน ไหนลองเปิดช่อง iiiyadaaa ดิ
นี่ครับวันนี้มาพบกับช่อง iiiyadaaa เงี้ยวเงี้ยว
ไม่เอาแบบวันนั้น
iiiyadaaa ดีครับมาพบกับช่อง iiiyadaaa พอใจแล้วใช่ไหม
วันนี้นะคะยาจะมาเล่นเกม
ที่มี
วันนี้ยาจะมาเล่นเกมศึกเพื่อนรักมหาสงกรานต์
พอแล้ว
วันนี้ยาจะเลิกเป็นเพื่อนรักกับมอ
อุ้ยไม่ต้องเลิกหรอกห่างกันสักพักหนึ่ง
อ๋อก็ได้ก็ได้ห่างกันแป๊บเดียวเพื่อจะมาแข่งขันเกมแบบเอาจริงนะมอมอรู้ว่ายาชอบเล่นเกม
หมอชอบยอมด้วย ยอมได้เลยได้ไหมไม่ต้องเล่นแล้ว
ไม่ได้มอต้องโชว์ความสามารถ
ความสามารถมีอย่างเดียวก็คือ
เอาอะไรเต้นมาค่ะ3 2 1
แต่
โอเค แต่ว่าเราแข่งกันสองคนไม่ได้เราต้องขอเชิญพี่ๆในสตู
อยากจะเห็นหน้าค่าตาแล้ว
3 2 1ตะเด
รันฟันแทงกูเคยแล้วที่มึงเคยทำกูเคยแล้วที่เจ๊ง
ดูจากหน้าตาแล้วก็น่ากลัว
อะไรมันน่ากลัว
อันนี้นี่เราแบ่งสีกันแล้วนะ
อ้าวเรียบร้อยแล้วเหรอ
อันนี้คือเตรียมมาเลยพอรู้ว่าจะถ่ายเตรียมมาเลย
อันนี้ก็เหมือนกันรู้ว่ามีทีมสีแดง
งั้นยจะจับทีมแล้วนะ
อยากได้ใครเปล่า
ได้หมดเลยเขาแข็งแกร่งหมดเลย
ข้างหลังพ่อเสียสมาธิมาก
พี่มา
พี่อูค่ะ
ไว้ใจพี่ได้
นะ1 2 3พี่ที
บอลค่ะ
1 2 3 4
พี่ตอง
ทีมนี้ผมไม่อยากทำเลยอะ
ทำไมอะ
มีผู้สูงอายุอยู่
ไม่เน้นใช้กำลังเน้นใช้ฝีปาก
ตอนนี้ยาได้ชื่อแล้วมอมอได้ชื่ออย่าง
ได้แล้วได้แล้ว
เสียงแค่เสียงก็แพ้
เดี๋ยวแซวลูกพี่ทีมผม
โอ้ย
เนื่องจากนี่ชื่อมอมอใช่ไหมพี่อูน้องบอลพี่ตองรวมกันเป็น
มอมออูตองบอล
นี่มาดูของยะทีมพวกเราชื่อเมียว
ไม่ต่างกันเลยอะ <laughs> ต่างกันเลยอะ
อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ทุกคนก่อนที่จะไปเริ่มเกมแรกนะคะยะขอมาเติมความสดใสกันหน่อย เพราะว่าการที่ยะเล่นเกมใช่ป่ะหรือแข่งอะไรเงี้ยทุกคนจะเห็นว่ายะแบบจริงจังแล้วก็โฟกัสมันมากยะรู้สึกว่าเหมือนยะเป็นคนสองอารมณ์เหมือนนี่เลย ลูกอมฮาร์ทบีทเคียวโฮนะคะ ตอนแรกอ่ะเป็นแบบลูกอมใช่ไหมคะพอผ่านไปเฮ้ยเป็น gummy เฉยเลย กินได้2แบบ2 feel เติมความสดชื่นกันดีกว่า
เกมที่ 1 มอนซ่อนตุ๊กตาผีกติกามอนต้องเอาตุ๊กตาผีไปวางไว้ข้างหลัง คนที่มีตุ๊กตาผีวางไว้ข้างหลังจะต้องวิ่งไล่มอนให้ทัน ถ้านั่งไม่ทันโดนโปะหน้าขาวจั่วทีมไหนโดนปะแป้งหน้าขาวเยอะที่สุดเป็นฝ่ายแพ้
3 2 1
ไปนี่ฉันจะตีก้นเธอตอนตาตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
เมื่อกี้พี่มาร์ทโยนเหรอจึงต้องวิ่งอีกหนึ่งรอบมาใช่ค่ะตุ๊กตา
ฮาร์รี่ มาไกวร์
ได้ไม่ได้ไม่ได้ล้มยอมได้
เมื่อกี้นะคะพี่ตองไม่สามารถมานั่งที่เดิมได้
ญาดาสกัดขาพี่เมื่อกี้ ไปดูฟุต
รีบจัดการเลย
คนบ้าเลิกก็ยังหล่อโถ่
เอาตั้งแต่ต้นเลย
แค่นี้ก็รู้แล้วนะคะว่าทีมไหนจะชนะ
โอ๊ย
ทีมสีแดงนะคะโดนปรับไปแล้ว1คน
ถือว่าเราต่อให้ละกัน เพราะว่าดูจากทีมเขาแล้วน่าจะวิ่งสู้เราไม่ได้ <laughs> มีแต่คนขาสั้นๆไง
ตอนนี้รู้สึกว่าวงมันเล็กไปนะคะจะต้องขยาย
เร็วเหนือแสง
เร็วนี้เร็ว
รอบที่3นะคะ ขอให้วงเล็กลงเพื่อความสนุกสนานกันนี้ <laughs> ไปเริ่ม ขายิ่งสั้นๆอยู่
ไม่ตูดไม่ถึงพื้น
ไม่เช็ค VAR
ตอนนี้เขากำลังเถียงกันแล้วนะคะ เช็ค VR มาเลยปึ้ง สรุปนะคะต้องโดนปะแป้งนะคะสีแดงเสียอีกหนึ่ง
ไม่ใช่ลูกทีมโมโมนั่งก่อนจริงๆ
ใช่นั่งก่อน
ใช่
นั่งก่อน
ตาเลยขาถึงพื้นแล้วแบบ
ปุ๊บไปแล้ว
ไม่
แต่จากการเช็ค VR นะคะต้องโดนปะแป้ง พี่ดี
แต่นี้พอน่ารักน่ารัก น่ารักน่ารักเอาแบบเป็นแมวเป็นแมว
เอาหน้าแปะ
วิทยาวิทยาวิทยา
หน้าแปะหน้าแปะอ๋อเหรอ
ได้
แล้วเราห้ามแล้วเราห้าม
ไป
พี่เราทีมเดียวกันทีมเดียวกัน
เราห้ามแล้ว
อ๋อห้ามอ๋อโอเคโอเคครับแพ้ก็ว่าตามแพ้โอเคโอเค
จบแล้ว
มารอบสุดท้ายแล้วรอบนี้ขอเพิ่มกติกาถ้ามอนคนไหนนะคะเอาไปให้ข้างหลังแล้ววิ่งตีไม่ทันคนนั้นก็โดนปะแป้งแล้วก็เสียคะแนนไปเหมือนกันมาดูกันว่าจะเป็นยังไงไป
โดนโดนโดนใครเปลี่ยนกฎเลย
เมื่อกี้กติกาที่เราเพิ่งเริ่มใหม่นะคะคนที่
ขอ โดนแทนหัวหน้าทีมได้ไหมครับ
ไม่อนุญาตค่ะ
อนุญาตค่ะ ไปแล้ว โอ๊ยโอ๊ย เมื่อกี้น่าเจียดเลยโอเคพี่ไม้ไม่เป็นไรงั้นรอรอบต่อไปดีกว่าโอเค ได้แล้วนะ
โอเค
โอเคค่ะงั้นไปรอบสุดท้ายรอบนี้มาดูว่าใครจะโดน
อ่า
มาซาซา
ขอแป้งหน่อยครับ
ผมขอปะแป้งหัวหน้าทีมด้วยนะครับ
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่เอาตรงกลางอย่างเงี้ย
โอ้ ดูลูกทีมนี่ โอ้โห ดูลูกทีมนี่เละขนาดนี้
พอใจยัง โอเคสรุปนะคะทีมงานได้ไป100คะแนน
อยากเลยจังเลย
เกมต่อไป5
นี่
อยากลดแป้งละครับ
เกมต่อไปกี่ร้อยคะแนนเนี่ย
งั้นมาเริ่มเกมต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
เกมที่2ปิดตาตีหม้อทุบให้แหลกกติกาแต่ละทีมต้องปิดตาเดินหาหม้อตามคำใบ้ภาษาเทพของคนในทีมทีมไหนตีหม้อได้ก่อนเป็นฝ่ายชนะไปเลย
โอเคเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจครับ อย่างนี้นี่เอง
ลืมบอกอีกหนึ่งข้อการที่เราจะบอกเพื่อนๆใช่ไหมคะห้ามใช้ภาษาไทย
อ้าวใช้ภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาอะไรก็ได้ใบให้ถูกแต่ว่าห้ามหลุดเลยนะถ้าใครหลุดโดนหัก50คะแนน อย่างนั้นไปเริ่มประชุมทีมกันดีกว่า
ก็คือมันจะใช้ภาษาเทพใช่ไหมเซะเซะคือซ้ายสองทีคือขวา ก็คือเลี้ยวขวา
ไอเลสเกนี่
ไอ้เยลูลูเลสเตนี่
โอเค
อะไรเลสเตนี่
แต่ผมว่ามันไม่ค่อย work ถ้าตอนเรารีบพูดอย่างเงี้ยเซะเซะเซะเดี๋ยวมันจะเอ้ยไหนวะไหนวะงง
อะไร
เซโซ
เซโซขวา
อาคาซาเซโม
เซมา
เซคือซ้ายนะคะสรุปเซโซคือขวาถ้าตรงไปอ่ะ
ลำตู้
ลำตู้โอเค
คำนี้กายซิมอกอเจเมฮานี่คือเลี้ยวซ้าย
กาชิม
กายซิมอยตอยเซฮาย
กาซิมอกอยเซฮาย
กายซิมอยตอยเซฮาย
ยากไปเปล่า
ขวาล่ะ
กายซิฮายซ้าย
กาซิฮายกาซิมอ
กาซิมอไตเซฮายกาซิฮายไตเซมอ
ซ้าย
กาซิมอยหอย
เอาพูดตาม
ตรงไป
โอ้
เอ้ยเออถอยหลัง
เอาเป็นตัวอักษรตัวย่อๆได้ไหม
ย่อเลย
ตรงไปเลยนะ
ไตโป้งไตโป้ง
ถอยหลัง
ถังหลอย
กลับหลังหลอย
หลังหลอยสรุปแล้วบอกเขาไหมว่าซ้ายขวาคือ
กาซิมายไตเซโมกาซิโมกาเซมายไตปงถังหลอย
ฝั่งนู้นพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เยลูลูเยซูเซเลสเตนี่
งั้นไปเริ่มเกมอะไรดีกว่า
เจอกันในเกมดีกว่า
3 2 1ไป
อะไรนะ
กาซิไฮเซเซโมกาซิไฮไตเซโม
ทางไหน
ไตบงไตบง
อ๋ออยู่ไหนเนี่ย
ไตเซโมเซโม
โตบะโตบะโตบะเซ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 
โตบะ
เซเซเซ
ไตเซโม
โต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 
อะไรวะ
เฮ้ยบอลพูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
โรโรโร
อะไรเนี่ย
เออชนะแบบมั่วๆเมื่อกี้บอลกับพี่อู๋ได้พูดหรือเปล่า
ได้ยินตุ้งตุ้งตุ้ง
แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงสองคนเลยได้ยินเสียงไอ้ลี่ไอ้มา
ซอยเตะมา ซอยเตะมา
ไปนู่นเลย
ไม่ขยัน
อะไรก็ไม่รู้โอเคทุกคนสรุปรอบแรกนะคะในการปิดตาตีหม้อสีม่วงเป็นฝ่ายชนะนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มรอบที่2กันเลยค่ะ แค่เริ่มเลย
ไป
ไปปอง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 
โอ้ยใครตีเนี่ยไอ้ลี่ไอ้ลี่กู
ไปปองไปปองไปปอง
ไปโม
โตเต้
ไปปอง
โต
เฮ้ยหาย
โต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 เต้โตเต้โตโตเต้โตเต้
ทั้งร้อยทั้งร้อยทั้งร้อย
ทั้งร้อย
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 กันเลยกันเลยมอกันเลยมอกันเลยมอ
โล
กันเลยมอ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
สีแดงได้เย้สีแดงเป็นฝ่ายชนะนะคะทุกคน
ได้ความชนะมาจากการเชียร์ล้วน
ใช่แล้วเมื่อกี้ยะหลุดพูดภาษาไทยไปหนึ่งคำคำว่าหยุดยะก็เลยโดนหักไป50คะแนนสีแดงได้ไป100คะแนน งั้นเดี๋ยวไปเริ่มเกมที่3กันต่อเลยดีกว่าค่ะ พักเบรกนะคะเพราะว่า1เกม2เกมยักษ์ก็ชนะอยู่ดีอ่ะ ยะมี item เด็ดจะมาบอกนี่เลยลูกอมฮาร์ทบีทเคียวโฮยะจะเติมความหวานให้โมโมแต่ว่าไม่พอเขามีเซอร์ไพรส์อยู่ข้างในเป็นลูกอมสอดไส้ gummy ฮาร์ทบีทเคียวโฮอมเคี้ยวไว้ในเม็ดเดียวกันได้เลย
กินได้ยัง
อยากได้ใช่ไหมล่ะ
ขอเติมพลังหน่อยดิตอนนี้เหนื่อยๆแล้วเนี่ย
อุ้ยหอมรสชาติของเขาเป็นรสชาติเคียวโฮกลิ่นหอมแบบทะลุซองมาเลย
ลีลาไม่ค่อยสักทีเดี๋ยวจะไปซื้อเองแล้วนะ
ก็ไปซื้อเองดิที่เซเว่นอีเลฟเว่นราคา10 บาทเอง
แต่ไม่ไปซื้อหรอกนะเพราะว่าแอบจิกมาแล้ว2 เม็ด
อ้าวไปจิกมาจากไหน
จิกมาแถวๆนี้แหละ
โอเคค่ะ เติมความหวานกันเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนมูดกันเรียบร้อยแล้ว ไปเริ่มเกมที่3กันเลยดีกว่า
เกมที่3แจวแจวเรือบกกติกาทั้งสองทีมต้องแจวเรือบกแข่งกันเข้าเส้นชัยวิ่งวนทั้งหมด3รอบผ่านอุปสรรคทางวิ่งสุดโหดทั้งหินทั้งโคลนและความลื่น
แต่ว่ามีโบนัสเพิ่ม หัวหน้าทีมที่บีบลูกโป่งอีกฝั่งแตกจะได้เพิ่มอีก 50 คะแนน โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า
ไป
3 2 1 ไป
ไปไปไป ไปไปไป
เบียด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 
ไปต่อต่อต่อ ไปต่อเลย ด้านหลังดันไว้ด้านหลังดันไว้ ด้านหลังดันไว้ ด้านหลังกันไว้
เฮ้ยเราไม่อยากแพ้
ไปไว้ มันลายไว้ สาม ไปเร็ว
จังหวะนี้แหละ
ได้แล้ว เติมลูกโป่ง
ขึ้นขึ้นขึ้นเร็ว เร็วเร็ว เร็ว วิ่ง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 เร็ว วิ่ง
ไปลูกโป่งยังไม่ติดเลย
ซ้ายขวาซ้าย วิ่งชนเลยวิ่งชนเลย วิ่งชนเลย ซ้ายขวาซ้าย
ดักไว้ดักไว้ดักไว้เออตะแคงไว้ตะแคงอย่าเข้าออกไว้
เราชนะอยู่แล้ว
เราชนะอยู่แล้ว
เฮ้ยเราขวางขวางขวาง
เฮ้ยทำไมข้างหลังมันถ่วงจังวะ
สรุปคะแนนศึกเกมมหาสงกรานต์นะคะ ทีมที่ชนะได้ 400 คะแนน
คือทีมสีม่วงค่ะ ส่วนสีแดงได้ไปแค่ 250 คะแนน
ไม่เป็นไรเพื่อน ยังไงเราก็ยังเป็นเพื่อนกัน
ใช่ แต่ว่าบทลงโทษคือบทลงโทษนะ
หนักไหม
ไม่หนักไม่หนักยังเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิมจบเกมจบเกม
ใช่ไหม
กอดกันหน่อยกอดกันหน่อยค่ะ
บทลงโทษก็มาถึงนะคะผู้แพ้ก็ต้องโดนลงโทษไปนะคะนี่สอบพอ
ไอ้บอลหัว
เฮ้ย โอ้โหหกเลย
โอ้โห
ต้องป่าให้เพื่อนเสร็จต้องทำความสะอาด
มอไม่ทำไม่เยอะหรอก
ได้ค่ะ
มอไม่ทำไม่เยอะหรอก
เรียกกูประสิทธิโชค
เฮ้ยเยอะเลย
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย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 เต็มหน้า
ทำเพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ยดึงมากลับ
ไม่ทำกันตาย
ยังไม่ออกแล้วนะคะว่าทีมไหนชนะงั้นเราจบเกมแค่นี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องiiiyadaaaเงี้ยวเงี้ยวด้วยนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เล่นเยอะนะมึง